ปุ่มกดติดตามอยู่ใกล้ๆ อย่าลืมเอื้อมมือไปกดติดตามให้ช่อง ดีวายเค ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีช่อง ดีวายเค นะครับผม ไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ปัจจุบันนี้นะครับ คอกไก่ของผมไปถึงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับผม ตอนนี้ก็แม่พันธุ์ 4 ตัวนะครับ เป็นลูกเพาะทั้งหมดนะครับ คอกไก่ก็เป็นสายเลือดของผมเองนะครับ ซึ่งให้น้องชายนะครับ ไปเพาะนะครับ แล้วก็นำตัวเขากลับมาคืนนะครับ เจ้าหิมะนะครับ เดี๋ยวเราจะอีกไม่นานนะครับ คลิปต่อไปหรืออาจจะคลิปหลายๆคลิปต่อไปข้างหน้านะครับ จะมาเล่าประวัติของเจ้าหิมะนะครับ ให้ฟังนะครับ คอกไก่ก็เลียนแบบธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อนะครับผม ไม่ให้ไก่ตัวเมียนะครับ เกิดความเครียดนะครับ ถ้าคอกผสมของเรานะครับ มันแคบเกินไปนะครับ หนึ่งนะครับ ไก่ตัวเมียนะครับ อาจจะกินไข่นะครับ เราลองสังเกตนะครับ ถ้าคอกผสมไก่นะครับ มันแคบนะครับ มันจะกินไข่ตัวเองนะครับ แต่สังเกตนะครับ ไก่ที่เราปล่อยธรรมชาตินะครับ ปล่อยผสมแบบกว้างนะครับ พวกนั้นจะไม่กินไข่นะครับ มาดูนะครับ อันนี้ผมก็ทำง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นไผ่ของไผ่หญ้าคานะครับ ก็อันนี้กันยุงนะครับ ที่นี่ยุงเยอะนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มไข่กันเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มอุบไข่แล้วครับ อันนี้ข้างนอกนะครับ อันนี้เป็นนานะครับ ข้าวกำลังเขียว ยุงก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ทำให้ไก่ไม่สบายนะครับ ไก่ไม่ได้นอนนะครับ ถ้าเป็นไก่เล็กนะครับ ไก่เล็กก็จะเป็นโรคนะครับ ยุงกัดนะครับ ป่วยนะครับ ทำให้ไก่เล็กของเรานะครับ ไม่โตนะครับ นะครับผม ถ้าใครมีคอกผสมนะครับ ที่กว้างๆนะครับ เลียนแบบธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะครับ อันนั้นคือจะ ได้ผลผลิตดีนะครับ ผมว่าดีมากๆเลยแหละครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อีกไม่นานคงมีลูกไก่นะครับ ให้ติดตามนะครับ Facebook นะครับ หลิวหยกขาวนะครับ และนะครับหลิวชนะชนนะครับ ให้ได้ติดตามนะครับ แล้วก็ ให้ทุกคนนะครับ กด Subscribe นะครับ หรือกด Subscribe นะครับ ให้ทางช่องของผมด้วยนะครับ กำลังเริ่มนะครับ ตอนนี้ ลองมาดูกันนะครับว่า ลูกไก่นะครับ จะสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ ลูกไก่นะครับสำหรับลูกไก่ ก็ช่วงเล็กโปรโมชั่นนะครับ ก็จะประมาณ 2-4 ตัว1,000นะครับ เป็นไก่ตัวผู้นะครับ ช่วงแรกจะไม่มีไก่ตัวเมียนะครับ ผมจะเก็บ ลูกตัวเมียของเจ้าหิมะนะครับ เก็บไว้ทำสายต่อไปนะครับ ต่อไปอาจจะมีไก่ ตีสโลว์นะครับ ในจินตนาการนะครับ น่าจะมีอยู่นะครับ ในอนาคต นะครับ ต้องพัฒนาต่อไปนะครับ จะสายไหนก็ดีหมดนะครับสำหรับผมตอนนี้ก็ ทำไก่ไทยไก่ก๋อยไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยุคโควิดนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ก็มีมะม่วงนะครับ มีมะม่วงมีต้นมะกรูดนะครับ เยอะเลยนะครับ พ่อตานะครับผูกไว้นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดต นะครับ ผ่าน YouTube เนี่ยครับ ช่องของผมนี่แหละครับ ดีวายเค นะครับ ฝากนะครับ ช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ มาดูคอกอนุบาลลูกไก่นะครับ ที่ทำไว้นะครับ วันนี้ก็ทำแบบง่ายๆนะครับ อันนี้ใช้ไม้ยูคานะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับ ตัดมาจากนาเลยนะครับ แล้วก็ มามัดนะครับ พอให้มัน อยู่ได้ก่อนนะครับ ไม่ได้ทำดีนะครับ ก็ใช้ตะข่าย แข็งนะครับ แล้วก็ จะเป็น กระดาษไม้อัดนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับ ประตูก็เป็นกระดาษไม้อัดนะครับ ทำเปิดปิดนะครับ อันนี้มี ทั้งหมดนะครับ6ล็อก6ช่องนะครับ ทำให้ลูกไก่นะครับ แล้วก็จะ ทำมุ้งเขียวนะครับ ทำครอบอีกนะครับเพื่อกันยุงนะครับ ถ้าไม่ทำนะครับไก่ไม่ได้นอนนะครับ ป่วยนะครับผม ลองทำมาแล้วครับ เสียดายมากเลยนะครับเป็นฝีดาษเป็นอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับคือไก่มันจะ หน้าบวมไปนะครับ ครับผม สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับ กดนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ กดถูกใจนะครับ กดติดตามนะครับช่อง YouTube ของผมนะครับ จะอยู่นะครับด้าน มุมนะครับมุมขวาล่างนะครับ กดเป็นกำลังใจให้ช่อง ดีวายเค ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีลูกไก่นะครับมีกิจกรรมแจกด้วยนะครับ แจกลูกไก่นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ